เชิญท่านต่อไปนะครับท่านรังสิมาครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรังสิมารอดรัศมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสงครามดิฉันรอปปช.มานานแล้วนะคะ คือวันนี้ปปช.ได้มา แถลงนะคะเกี่ยวกับรายงานการตรวจสอบและผลการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.ประจำปี 2561 และ 2562 คือดิฉันดูงบประมาณนะคะ คือปี 61 เนี่ยได้ประมาณ 2,426 ล้านเศษ ปี 62 ได้ 2,238 ล้าน ลดลงนะคะ 187 ล้าน แต่ปี 63 เนี่ยได้ 3.4 พันล้านบาท แต่บุคลากรของท่านเนี่ยมีแค่ 2,349 คน ดิฉันก็มามองว่า งานของท่านเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลเลย นะคะจากเรื่องที่ท่านได้ให้ข้อมูลมาเนี่ยปีหนึ่งเป็นคนมีคนร้องเรียนเป็นหมื่นๆเรื่องเลยนะคะ แล้วก็คนของท่านมีแค่ 2,349 คนเนี่ยมันจะทำงานทันได้ยังไง เพราะว่าคนมันทุจริตตอนนี้มันมากมายมหาศาลแทบจะทุกตารางนิ้วได้เลยนะคะ ดิฉันจะยกตัวอย่างอย่างเช่นสมุทรสงคราม ดิฉันบุกไปปปช.หลายรอบแล้วไม่ได้คำตอบสักทีหนึ่งก็รอเมื่อไหร่วันนี้ท่านจะมาสภาสักทีหนึ่งดิฉันจะลุกขึ้นอาละวาดอีกรอบหนึ่ง คือก่อนอื่นชื่นชมก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยว่าทีหลัง คือว่าท่านได้ เอานายกอบจ.จังหวัดสมุทรสงครามติดคุกมาแล้ว1คนนะคะ2 ปีติด2 ปีเพิ่งจะออกมาค่ะแต่หลังจากที่ติดคุกไปแล้วเนี่ยคนที่ต่อมา ก็มีการทุจริต แต่เรื่องมันเงียบหายไปหมดเลยดิฉันไปตามมานะคะไปที่ปปช.ไปขอพบก็ไม่เคยได้พบนะคะเจ้าหน้าที่ก็ ไม่อยู่บอกว่าท่าน คณะกรรมการไม่อยู่นะคะไปขอทราบข้อมูลก็ไม่ได้รับทราบความคืบหน้านะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาเรียนท่านนะคะผ่านประธานสภานะคะ นี้ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่านายกอบจ.สมุทรสงครามเคยติดคุกเนี่ยติดคุกเรื่องอะไร นะคะคือติดคุกเรื่องเกี่ยวกับจัดซื้อหนังสือสคบคุ้มครองผู้บริโภคโดยมิชอบนะคะเพราะว่าคนที่ยื่นซองราคาถูกต่ำเนี่ยเขาไม่เลือกเขาเลือกคนที่ราคาสูงอย่างเช่น ต่ำสุดเนี่ย 380,000 ต่ำคนที่สอง 490,000 แต่คนที่สามเนี่ย 601,000 แต่นายกอบจ.เลือก 601,000 ค่ะ ไม่เลือก 380,000 ทางหน่วยงานเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้ติงไปแล้วแต่นายกบอกว่าเป็นอำนาจของนายก นายกจะเอา 601,000 เนี่ย มีอะไรรับผิดชอบเอง พอรับผิดชอบเองก็ติดคุกไปแล้ว2 ปีนะคะติดจริงอันเนี้ยดิฉันก็ขอชื่นชมนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีอีก คนเดิมเนี่ยที่ติดคุกแต่คดีเก่าเนี่ยเรื่องเตาเผาศพไร้มลพิษ เผาแล้วไม่ไหม้ค่ะ ดิฉันเนี่ยพูดในสภามาหลายรอบแล้วเผาแล้วลุกขึ้นมานั่งโดดำเป็นตอตะโกเพราะอะไร เตามลพิษเนี่ยมันทำทั้งประเทศ แต่ที่สมุทรสงครามเนี่ยมี11เตา ตั้งเตาละ 1.7 ล้าน ไอ้ 1.6 ล้าน แต่ก่อสร้างจริงแค่เตาละ900,000 บาท กินเตาละ700,000 700,000 เวลาไปเผาแล้วเนี่ย อิฐที่มัน อะไรเก็บความร้อนเนี่ยมันลดสเปค มันก็ไม่เก็บความร้อนเวลาเผาแล้วเนี่ยมันไหม้ตะหนัง กล้ามเนื้อมันหด เอ็นมันหด แต่ว่ามันไม่ไหม้ไงฮะมันลุกขึ้นมานั่งเป็นก้อนดำอยู่อย่างนั้นแหละแล้วพอเราเผาไปเผาไปอิฐก็ร่วง แล้วก็หัวฉีดก็ไม่ทำงานมันตันตอนนี้ท่านไปดูสิคะทั่วประเทศเตาเผาไร้มลพิษ ทั้งประเทศเผาไม่ได้เลยค่ะ เอาเงินไปทิ้งกันหมดเลยท่านต้องลงไปดูนะคะเนี่ยทั้งประเทศเลยเคยในกรรมาธิการนะคะปปช.ที่สภาเนี่ยดิฉันก็เคยมายื่นนะคะจังหวัดปทุมธานีก็มายื่นสสมายื่นเพราะมันทำอบจ.ทั้งประเทศ แล้วดิฉันก็มามองว่าถนนหินดินทรายเนี่ยมันก็กินอยู่แล้วทุกจังหวัดอะ แต่ไอ้นี่มันกินแต่คนตายเนี่ยดิฉันรับไม่ได้อะแล้วปปช.ทำอะไรคะดิฉันอยากจะทราบเนี่ยทำไมไม่เอาพวกเนี้ยที่กินกับผีตายเนี่ยเอามันมาลงโทษให้มันติดคุกอีก นะคะ อันนี้เรื่องที่สองนะคะ ต่อไปเรื่องที่สาม อันนี้คนเก่าติดคุกคนใหม่มาเอาอีกแล้ว เรื่อง ซื้อรถโตโยต้า รถจดประกอบนะคะซื้ออะไรมา ราคาเท่ากับรถจริงเลย นะคะ ราคาเท่ากับรถใหม่ แต่ซื้อมาแล้วเนี่ยใช้การไม่ได้ค่ะ เอาไปซ่อมศูนย์โตโยต้าก็ศูนย์ก็ไม่รับเวลาขับแล้วมันไปข้างเดียวมันเอียงอะค่ะ นะคะก็จดก็ใช้ไม่ได้ก็ไปจอดทิ้งไว้ พอจอดทิ้งไว้ก็ ยกเลิกค่ะยกเลิกทะเบียนกข567สมุทรสงคราม คิดดูเงินตั้งร่วม4 ล้านบาท เอาไปจอดทิ้งเลยนะคะแล้วเนี่ยสตง.ภาค12เพชรบุรีตรวจสอบแล้วเรียกเงินคืนแล้วอย่างเงี้ยเรียกเงินคืนอย่างเดียวไม่มีความผิดเลยเหรอคะ เอาเงินไปใช้แบบเนี้ย นะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง คือโครงการเนี่ยส่วนใหญ่ โครงการที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นที่หากินของนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นระดับชาติระดับท้องถิ่นเหมือนกันหมดดิฉันเป็นประธานอนุกรรมาธิการ พิจารณางบประมาณเนี่ย เกี่ยวกับอบรมสัมมนาประชาสัมพันธ์ดิฉันปฏิรูปหมดเลย ใครที่ขอโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการที่เกี่ยวกับสถาบันดิฉันตั้งอนุไปตรวจสอบ เพราะว่ามันจะตั้งตรงกันหมดเลยทุกกระทรวงทบวงกรมเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงไก่หมดเลย นะคะเลี้ยงเป็ดก็เลี้ยงเป็ด แล้วคนเนี่ยมีหน้าที่รับจ้างอบรมอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรเพราะกระทรวงนู้นก็อบรมกระทรวงนี้ก็อบรมวิ่งเซ็นชื่อตรงนี้แล้วก็มาเซ็นชื่อตรงนี้ผลที่สุดประชาชนไม่ได้อะไรเอางบไปถลุงกันแล้วโครงการนี้ยกตัวอย่าง19ล้านบาท เมื่อปี 2554 พาอสม.ไปดูงานที่จังหวัดเชียงใหม่ โครงการอบรมศึกษาดูงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เทิดไท้องค์ราชัน ท่านลองคิดดูนะเขียนโครงการ ลงทะเบียน6 โมงเช้า รถออก7 โมง ไปถึงที่พัก15 นาฬิกา แต่เวลาออกจริง ออก6 โมงเย็นค่ะ แล้วก็ไปนอนในรถ การโกงของเขาคือโกงค่ารถไป1 วัน โกงค่าอาหาร บอกว่าออกเช้าแต่ไปออกเย็น แล้วก็ไปเบิกค่าโรงแรมเพราะว่านอนในรถแต่เบิกค่าโรงแรมหัวกับโรงแรมอีก แล้วไปนอนเนี่ยแจ้งว่านอนห้องละ2 คน แต่พอไปถึงโรงแรมอัดห้องละ4 คน6 คนคนที่ไปก็มาร้องเรียนสสเขาเอาฉันไปอัดเป็นปลากระป๋องเลย ท่านไปถามอสม.ได้แทบจะทุกคนจะตอบได้ค่ะเพราะว่าเงินตั้ง19 ล้านบาทอ่ะท่านลองคิดดูสิคะเอาไปดูเนี่ยแล้วก็ซื้อเสื้อแจกเสื้อเนี่ยพิมพ์ข้างหลังเอาไปกองเต็มหมดเลยนะคะเพราะค่าเสื้อเนี่ยสมมุติว่า90 บาทเบิก300นะคะอันนี้หากินกับโครงการที่เกี่ยวกับสถาบัน แล้วก็ รถก็เหมือนกันนะคะไปดู สัตว์ที่ซาฟารีก็มาเบิกรถต่างหากอีกไปดูหมีแพนด้า ขึ้นดอยสุเทพก็เบิกต่างหากอีกพอเสร็จแล้วเนี่ยทางสตง.ก็ตรวจ นะคะว่ามีการเบิกงบ ไม่เบิกไม่ได้ก็ไปเบิกทางสตง.ก็เอาเงินคืนแต่ว่าความผิดเนี่ยมันผิดแล้วนะคะ ดิฉันก็มามองว่า ถ้าความผิดเนี่ยมันผิดแล้วเนี่ยมันเกิดแล้วเนี่ยมันสำเร็จแล้วเนี่ยปปช.ไม่ทำอะไรเลยเหรอคะเมื่อเช้าดิฉันก็โทรไปสตง.ที่สมุทรสงครามดิฉันทำหนังสือไปขอเอกสารว่าเนี่ยเรื่องเนี่ยตั้งหลายปีแล้วตั้งแต่ปี54นั่นเนี่ย9 ปีแล้วดิฉันยังไม่เห็นผลอะไรที่มันจะโดนเลย ทำผิดแล้วมันไม่ติดคุกเนี่ยดิฉันรับไม่ได้ เขาก็บอกว่าตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วไม่มีความผิด เนี่ยดิฉันก็จะมาพูดถึงเรื่องตั้งคณะกรรมการให้ท่านฟังกรรมการในจังหวัดไม่ต้องตั้งค่ะเพราะตั้งยังไงมันก็ช่วยเหลือกันไม่มีผิดสักคนหนึ่งดูดิไม่มีผิดอ่ะ อนุ ก็เหมือนกันถ้าท่านตั้งไปเนี่ยท่านก็ต้องดูนะคะ เพราะมันมีการวิ่งเต้นกันล้มคดีได้ คนผิดไม่ติดคุกดิฉันรับไม่ได้ค่ะนะคะ ท่านสุภาท่านสุวรรณาคงจะรู้จักดิฉันดีนะคะเพราะว่าดิฉันก็ไปที่ปปช.มาหลายรอบแล้วนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องต่อมานะคะซึ่งเพิ่งผ่านไปนะคะอบจ.อีกเช่นกัน เรื่องการ ปรับปรุงศูนย์การเรียนรู้ ตามรอยเท้าพ่อแห่งแผ่นดินเห็นไหมคะมันจะเกี่ยวกับสถาบันทั้งนั้นแหละ ก็มีการ จัดซื้อจัดจ้าง แต่การจัดซื้อจัดจ้างมีการฮั้วกัน เพราะว่าการก่อสร้างเนี่ยก่อสร้างสำเร็จแล้วเสร็จหมดทุกอย่าง ก่อสร้างงบประมาณ 800,000 กว่าบาท นะคะ แล้วก็ 885,000 บาท ก่อสร้างเสร็จขายแบบตามหลัง พอคนมาซื้อแบบก็ฮั้วกันจ่ายค่าแบบว่าไม่ต้องมาซื้อ เพราะเขาทำเสร็จแล้ว แต่คนซื้อไม่ยอมเรื่องมันเลยแตก พอเรื่องแตกเสร็จก็ทำเป็นว่าอุทิศให้ เป็นเงินส่วนตัว แต่หลังจากที่มีความผิดแล้วไงถึงจะอุทิศให้ แต่ถ้าไม่มีความผิด ก็เบิกเงินนี้คืน เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็อยากจะเรียนท่านนะคะว่าปปช.ต้องทำงานเชิงรุกหน่อยนะคะทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ย โกงแทบจะทั้งนั้นแหละ แต่เนี่ยดิฉันยกจังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดเดียวนะคะเพราะดิฉันเนี่ยอยู่ในจังหวัดดิฉันจะเป็นคนตรวจสอบแทนท่าน ดิฉันก็แช่งทุกวันคนจะมาเป็นนักการเมืองดิฉันก็จับสาบานแต่สาบานแล้วมันก็ยังโกงอ่ะไม่รู้จะทำยังไงขอให้ท่านเอาไปเข้าคุกให้หน่อยนะคะ ประเด็นที่หนึ่งนะคะเมื่อกี้นี้ที่ดิฉันพูดว่า โครงการนี้สร้างเสร็จแล้วหัวไม่สำเร็จ นะคะก็เลยเป็นการอุทิศให้แล้วตั้งกรรมการอีกแล้ว ในจังหวัดกรรมการบอกไม่ผิด นี่ท่านจะฟังกรรมการในจังหวัดหรือท่านจะฟังคนของท่านดิฉันอยากได้คำตอบนะคะอันนี้แล้วดิฉันก็จะตามอีกเพราะดิฉันก็บุกไปปปช.เมื่อปีที่แล้วก็ไม่ได้คำตอบนะคะ เรื่องต่อไปคือเรื่อง คือตั้งงบเนี่ยประมาณ ก่อสร้างอาคารเรียน22 ล้านบาท แต่เจ้าอาวาสที่จะให้สร้างอาคารในโรงเรียนเนี่ย ไม่อนุมัติ ให้ก่อสร้างในที่ของวัด เพราะเป็นโรงเรียนของอบจ22 ล้านพอไม่อนุมัติปั๊บ โอนเปลี่ยนแปลงโครงการไปทำโครงหลังคา อเนกประสงค์ทั้ง22 ล้านเลย บางที่เนี่ยวัดเดียวได้โครงหลังคาสองสามโครงหลังคาเลย สร้างแต่โครงหลังคาทั้งนั้นเลยท่านต้องไปดูด้วยว่าการตั้งงบประมาณเนี่ยมันผิดปกติอะไรหรือเปล่า แล้วบริษัทเนี่ยท่านไปตรวจเลยสมุทรสงครามเนี่ย มีบริษัทหนึ่งบริษัทเนี่ยนะ ได้โครงการเป็นร่วมๆ100โครงการ เพราะว่ามันมีการฮั้วกันมันมีการตั้งนอมินีกัน งบประมาณสูญเสียมากมายมหาศาลนะคะดิฉันก็อยากจะฝากนะคะว่า เรื่องที่หนึ่ง อยากจะให้ ทาง สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เพิ่มงบประมาณให้กับปปช.ให้มากกว่านี้ นะคะเวลาพิจารณาอย่าไปตัดเขา เพราะว่าเขาต้องทำงานให้กับประเทศเอาเงินคืนนะคะยึดทรัพย์คืนแล้วก็เอาคนที่โกงมาติดคุก เพิ่มคนด้วยค่ะเพราะของท่าน 2,349 คนน่ะ มันโกงทั้งประเทศท่านจะทำงานทันได้ไงแล้วเรื่องเนี่ยไม่รู้กี่ปีเนี่ย เป็นนี่9 ปีแล้วยังไม่คืบหน้าเลย นะคะท่านต้องเพิ่มเงินเพิ่มคนให้มากกว่านี้ ประเด็นที่3 ฉันมองว่า
เกินเวลาแล้วนะครับเกินเวลา
ประชาชนต้องมีส่วนร่วมนะคะ ข้าราชการเนี่ยมันรู้ดีทุกคนเนี่ยแต่ไม่ทำตามนายไม่ได้ พอทำแล้วสังเกตไหมฮะข้าราชการจะติดคุกตามมา ดิฉันก็จะพูดอยู่เรื่อยว่าข้าราชการอย่าไปเชื่อนักการเมืองมัน นักการเมืองมันมา4 ปีเดี๋ยวมันก็ไป แต่เวลาติดคุกเนี่ย เราเป็นข้าราชการเสื่อมเสียชื่อเสียง วงตระกูลเราเสียหายนะคะ
ท่านรังสิมาเกินเวลาไปนานแล้วครับ7 นาทีแล้วครับ
อีกนิดเดียวค่ะท่านคะดิฉันพูดเนี่ย ไม่มีคนพูดแล้วค่ะดิฉันพูด
มีครับมีอีกเยอะครับ
เอาเมื่อกี้เห็นบอกมี3ท่าน
เอามีอีกครับมาเรื่อยๆนาทีเดียวครับนาทีเดียว
อีก2 นาที2 นาทีค่ะท่าน คือว่า ดิฉันอยากให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะเพื่อที่จะได้บอกข่าวสารแจ้งข้อมูลต่างๆในการทุจริตคอร์รัปชันแต่ท่านต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ ให้เขา นะคะอย่างเช่นถ้าแจ้งแล้วเนี่ยยึดทรัพย์มา100 ล้านคุณได้ไปเลย25 ล้าน เราจะได้มีหูมีตานะคะมีแขนมีขาทำงานให้ปปช.อันที่4ข้อที่4นะคะ ให้ความรู้ กับประชาชนให้มากขึ้นท่านต้อง ไปปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะคะอย่าให้คนเนี่ยเห็นคนโกงยืนได้ดังสง่าผ่าเผยในสังคม ต้องบอกคนโกงอย่าไปนับถืออย่าไปยกมือไหว้คนที่ขี้โกงเราอย่าไปให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ต้องทำงานเชิงรุกนะคะอีกประการหนึ่งคือว่า ท่านต้องไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเป็นสส เป็นนักการเมืองทุกระดับนายกอบจอบต เทศบาลก็แล้วแต่ ท่านต้องไม่ไว้หน้าอินหน้าพรหมท่านต้องจัดการนะคะให้เด็ดขาดเพราะว่าเรื่องทุกเรื่องเนี่ยดิฉันเห็นว่าถ้าเป็นนักการเมือง โอ้โหมันช้ามากเลยแต่ถ้าเป็นประชาชนมันจะเร็วนะคะมันมีการวิ่งเต้นหรือว่า ท่านเกรงใจใคร ท่านต้องไม่เกรงใจใครนะคะดิฉันเชื่อมือท่านสุภาท่านสุวรรณานะคะว่า ต้องเอาจริงอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากนะคะว่าที่ฉันอภิปรายในวันนี้ ดิฉันอยากเห็นผลที่ดิฉันพูดทั้งหมดเนี่ยให้มันเป็นรูปธรรมดิฉันจะได้เป็นกระบอกเสียงให้กับปปช.ไปพูดที่ไหนดิฉันจะได้ พูดให้ว่าปปช.เนี่ยทำงานแล้วประสบความสำเร็จแต่ถ้าไม่สำเร็จปีหน้าดิฉันเอาลุกขึ้นอาละวาดใหม่ขอบคุณค่ะ
เชิญ